เข้าสู่กระบวนการบุกวังอย่างเต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็น3นิ้วไม่ว่าจะเป็นเสื้อแดงนะฮะ ยืนยันฟันธงครับบางคนบอกว่าดูจากดวงเมืองเดือนกรกฎาคมก็เดือนที่จะเกิดเหตุลักษณะดังกล่าวจะเกิดขึ้นและแตกหักอย่างเป็นทางการเนี่ยจะเกิดขึ้นเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปทำไมต้องเกิดเดือนพฤษภาคมถึงแม้ดวงเมือง นะตั้งแต่วันที่7กรกฎาคมเกิดการเปลี่ยนแปลงของดวงเมืองขึ้นมาแต่ timing ของมันที่มันจะได้จริงๆมันจะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเพราะจะเกิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่มีการลงมติถ้ามีการลงมติแล้วไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ก็จะพ้นจากตำแหน่งนั่นหมายความว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการบุกวังการป่วนในสภาผู้แทนราษฎรจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันและ ย่อมมีเป้าหมายหวัง เรื่องของผลประโยชน์ของนักการเมืองและพรรคการ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นม็อบ ทะลุวังตอนนี้ก็ประกาศบุกวังนะฮะบุกวังเป็นทางการมีกำลังไม่มากหรอกแต่ปรากฏว่าเป็นประเด็นในโซเชียลมีเดียแล้วก็ประชาชนที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ยอมไม่ได้ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน ปรากฏว่าตั้งแต่วันที่8กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากลุ่มม็อบทะลุวังนะครับประกาศทำกิจกรรมทำโพลแสดงความคิดเห็นว่าขบวนเสด็จสร้างความเดือดร้อนหรือไม่ที่สยามพารากอนตั้งแต่ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปโดยเวลา 16:20 น.ที่ผ่านมา ทางเจ้าที่ตำรวจได้เข้าไปพูดคุยนะครับหน่วยรักษาความปลอดภัยของห้างสรรพสินค้าพารากอนและมีการปิดกั้นเส้นทางเข้าออกของสยามเซ็นเตอร์และเข้าออกสยามพารากอนที่ออกมายังบริเวณลานน้ำพุนะครับจากนั้น 17:10 น.นักกิจกรรมของกลุ่มทะลุวังอย่างน้อย2คนได้เดินไปทำกิจกรรม ชวนประชาชนติดสติ๊กเกอร์เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยบริเวณที่ขบวนเสด็จสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนบริเวณบันไดเลื่อนชั้นจีของห้างสรรพสินค้าพารากอนขณะที่เจ้าที่ของห้างสยามพารากอนได้ขัดขวางโดยยืนบังป้าย นะครับ กระดาษไม่ให้คนติดสติกเกอร์และมีการชูข้อความว่าสยามพารากอนเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล นะครับรวมถึงการประกาศผ่านเสียงตามสายว่าการจัดกิจกรรมใดๆในพื้นที่ต้องขออนุญาตทำหนังสือก่อนมิฉะนั้นทางห้างจะสงวนสิทธิดำเนินคดีตามกฎหมายและฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย ต่อมา 17:20 น.นะครับกลุ่มม็อบทะลุวังได้ย้ายพื้นที่นะครับจัดกิจกรรมบริเวณลานน้ำพุนะครับห้างสยามพารากอนและห้างสยามเซ็นเตอร์โดยเจ้าที่ของห้างยังไปพูดคุยและมีการประกาศผ่านเสียงตามสายว่า จะมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายก่อนมีกลุ่มม็อบนะครับจะย้ายไปทำกิจกรรมต่อที่ประตูหน้าทางเข้าสยามพารากอนโดยมีสื่อมวลชนและประชาชนก็คอยดูอยู่ต่อมา 17:37 นาที นักกิจกรรมกลุ่มนี้เขาใช้คำว่านักกิจกรรมเป็นกลุ่มขบวนการที่ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ย้ายพื้นที่จากกิจกรรมโดยพยายามที่จะเข้าไปหน้าร้าน สิริวรรณาวารีนะครับของเจ้าที่ฝ่ายความ รักษาความปลอดภัยของห้างนะครับเข้ามาขัดขวางนะฮะจะลงบันไดเลื่อนโดยมี คนหนึ่งมาขัดขวางบันไดเลื่อนและมีการ ผลักนะฮะ แล้วก็สื่อมวลชนให้ถอยออกจาก พื้นที่ดังกล่าวทำให้ไอ้กลุ่มม็อบกลุ่มนี้ไปบริเวณลิฟต์และถูกขัดขวางอีกครั้งจนมีกลุ่มม็อบต้องวิ่งหาทางลงไปที่ร้านดังกล่าว 17:48 นาทีนะครับม็อบกลุ่มนี้ยังได้ชูป้ายแสดงความคิดเห็นหน้าร้านนะครับ แต่มีเจ้าหน้าที่ของห้างนะครับคาดว่าเป็นเจ้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบได้เข้ามาขัดขวางและพยายามดึงป้ายกระดาษแสดงความคิดเห็นนะครับซึ่งต่อมา กลุ่มนี้ได้สัมภาษณ์ว่ามีคนพยายามมาล็อกบริเวณลำคอทำให้รู้สึกเจ็บ นะครับ 18:10 นาที ม็อบก็ได้เดินทางไปยังสยามพารากอนมุ่งหน้าไปยังพระราชวัง สระประทุมโดยมีเจ้าที่ตำรวจในเครื่องแบบเข้ามา แย่งยึด ผลโพลแสดงความคิดเห็นโดยมีเจ้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบซึ่งเป็นผู้ชายพยายามเข้ามา จับกุมด้านหลังนะครับจนเกิดการชุลมุนและมีการปะทะด่าทอกันระหว่างเจ้าที่กับกลุ่มม็อบที่ร่วมทำการชุมนุมจากนั้นตำรวจได้นำรั้วเหล็กมาล้อมปิดหน้าวัง สระประทุมขณะที่ประชาชนตะโกนให้เจ้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบเข้าไปทำการจับกุมตัวนะครับ นักกิจกรรมกลุ่มนี้นอกจากนี้มีรายงานบุคคลไม่ทราบฝ่ายเข้ามาทำร้ายสื่อ นะครับต่อมา 18:20 นาที ม็อบประกาศยุติการชุมนุมนะหลังชู3นิ้วที่หน้าวังสระปทุมพร้อมประกาศว่าพวกเราแค่มาส่งเสียง ของประชาชนต่อขบวนเสด็จและหวังว่าจะมีการรับฟัง เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นต่อมานะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยพลตำรวจตรีจีรสรรแก้วแสงเอกนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรวมถึงได้กล่าวถึงกรณีกลุ่มม็อบผู้ชุมนุมเรียกว่ากลุ่มทะลุวังจัดกิจกรรม บริเวณศูนย์ ห้างสรรพสินค้าพารากอนพื้นที่ใกล้เคียงในช่วงเย็นที่ผ่านมาโดยตรวจสอบพบว่า อาจเข้าข่ายกระทำความผิดตามกฎหมายนะครับมีการคุกคามการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจซึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลจะรวบรวมหลักฐานพิสูจน์ ทราบตัวบุคคลเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดต่อไปพร้อมย้ำเตือนว่าแม้ขณะนี้ทางกรุงเทพมหานครจะถูกประกาศให้เป็นพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวแต่ กลุ่มที่ทำกิจกรรมที่เสี่ยงต่อโควิด -19 ยังถือว่าเป็นมีความผิดตามกฎหมาย ตามพรกฉุกเฉิน และพรบควบคุมโรคด้วยนะครับต่อมาก็กลุ่มสปสสฮะก็รวบรวมหลักฐานก็เตรียมที่จะไปดำเนินคดีกับคน กลุ่มนี้เช่นเดียวกัน
หนูขอถามนะคะ ป้ารักสถาบันเพราะอะไร เพราะผลงาน หรือเห็นคนอื่นทำก็เลยทำตามๆกัน โดนปลูกฝังตั้งแต่เด็กกับเรื่องพวกนี้ ยายไม่รู้ว่าคนตั้งคำถามเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ อายุเท่าไหร่ แต่เดาจากการที่แทนตัวเองว่าหนูก็แล้วกันนะคะ ยายก็จะตอบให้ค่ะ คนตาดีมองเห็นแสงสว่างฉันใด คนดี ย่อมมองเห็นคุณงามความดีของคนดีฉันนั้น ใช่ค่ะ สถาบันพระมหากษัตริย์ อยู่คู่กับคนไทยมายาวนาน หลายร้อยหลายพันปี มาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย กรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี กรุงรัตนโกสินทร์ ตราบจนมาเป็นกรุงเทพมหานครจนถึงทุกวันนี้ และทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในประเทศไทย ไม่ใช่เพราะนักการเมือง แต่มีได้เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ ถนนหนทาง การไฟฟ้า การประปา ไปรษณีย์ โทรเลข การรถไฟ ต่างๆเหล่านี้ เริ่มมีในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั่นก็คือ พระมหากษัตริย์ทรงปกครองประเทศ คุณรู้หรือเปล่าคะ ถ้าไม่รู้กลับไปศึกษาประวัติศาสตร์ดีๆ และที่คุณเกิดมาเป็นคนได้อิสระเสรี ไม่เป็นไพร่ ไม่เป็นทาส ก็เพราะพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์มีคุณงามความดี พระมหากรุณาธิคุณ ราชกิจแตกต่างกันไป ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศไทย และล่าสุดที่ยายเกิดในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านก็ทรงมีเมตตากับคนไทยมาก ท่านรักคนไทยมาก และท่านทำทุกอย่างเพื่อคนไทยมาตลอด มองเห็นด้วยตาสัมผัสด้วยใจค่ะ ไม่ใช่เพียงเพราะใครบอกต่อหรือบอกเล่า สำหรับคุณเองถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ กลับไปศึกษาประวัติศาสตร์ ไปศึกษารากเหง้าของตัวเองดีๆ จะได้ไม่มาตั้งคำถามปัญญาอ่อนอะไรแบบนี้นะคะน้องๆค่ะ คุณชื่นชมนักการเมือง คุณยกย่องนักการเมือง โดยที่คุณไม่รู้เลยว่าคุณกำลังตกเป็นเครื่องมือของนักการเมือง ที่เรียกร้องที่กระหายอำนาจ ให้กับตนเอง สุดท้ายนี้ ยายก็ยังคงเคียงข้างลุงตู่ ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ยายรักต่อไปค่ะ ส่วนตัวคุณเอง กลับไปศึกษารากเหง้า ประวัติศาสตร์ของตัวเองให้เจอ จะได้สมกับที่เกิดมาเป็นเด็กไทย เกิดมาเป็นคนไทย ขอบคุณค่ะ
ในเชิงงานวิเคราะห์นะก็มีม็อบกลุ่มหนึ่งนะฮะที่อ้างว่าเป็นม็อบทะลุวังจัดขึ้นมาเลยโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลัก นะครับออกมาชุมนุมประท้วงที่สยามพารากอนต่อมาก็บุกที่วังสระประทุมนะครับพยายามชูป้ายให้คนมาแสดงความคิดเห็นว่า เรื่องของขบวนเสด็จสร้างความเดือดร้อนหรือไม่ให้คนไปแปะสติกเกอร์ นะครับทาง สยามพารากอนก็ไล่เอาว่าง่ายนะแต่ปรากฏว่าพวกนี้ก็ไม่ยอมนะฮะก็อ้างว่าเป็นสื่อนะฮะสื่อจริงๆก็พวกเขาเองพยายามทำไลฟ์สดอ้างว่าเป็นสื่อพยายามจะเคลื่อนไหวต่อต้านในทุกกรณีพอตำรวจเข้าไปทำหน้าที่ก็อ้างว่ามีคนมาโอบกอดผู้หญิง นะครับก็เลยเป็นประเด็นซึ่งตอนนี้ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นคือ ทำไม เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก สาเหตุที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น นะครับผมเคยเรียนหุ้นส่วนว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง นะครับที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราดูในเชิงสถิติตั้งแต่ปี 2552 เป็นต้นมา เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าเมษาจลาจลการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงที่เกิดการจลาจลต่อมาในปี 2553 เกิดสิ่งที่เรียกว่าพฤษภาทะเลเพลิงเกิดการเผากรุงเทพมหานครเกิดขึ้น พอเข้าสู่ปี 2564 ผมเคยเตือนว่า นะเกมต่อไปม็อบจะมีการพัฒนาทางการเมืองยกระดับสู่การบุกวังหลายต่อหลายครั้งม็อบเหล่านี้พยายามบุกเข้าวังหลวงนะครับปรากฏว่าเจ้าที่ต้องนำตู้คอนเทนเนอร์มาทำการสกัดนะครับคราวนี้ก็เอาอีกบุกวังสหปทุมของสมเด็จพระเทพ นะครับทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะหลักเหล่านี้เรียกว่าการปลูกฝังทางความคิดสมศักดิ์เจียมธีรสกุลกลุ่มขบวนการล้มเจ้าสนับสนุนการกระทำในพฤติกรรมดังกล่าวนะครับการเคลื่อนไหวของคนกลุ่มนี้ไม่ได้มีเป้าหมาย เพื่อที่จะ เราเรียกว่ามีการปฏิรูปสถาบันแต่เขาต้องการปฏิวัตินะครับหลักเหล่านี้ที่สมศักดิ์กำลังให้กลุ่มที่เขาเดินเด็กๆพวกนี้เดินเขาเรียกว่าทฤษฎีเรดการ์ดนะครับประสบความสำเร็จในสมัยเหมาเจ๋อตุงนะครับได้มีการนำหลักคิดนี้มาปลุกด้วยการปลูกฝังทางความคิดครอบงำทางความคิดโดยกลายเป็นอุดมการณ์นะครับจากนั้นก็ให้ชุมนุมโดยสงบแล้วก็สิ่งที่ตามมาคือการจลาจลและก็การก่อการร้ายตามลำดับสิ่งนี้เขาค่อยๆยก step ยก step ปัญหาหลักๆคืออะไร นะครับก็ล่าสุดฮะพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีฮะได้รับเรื่องร้องเรียนนะที่ สาธิตม.ธรรมศาสตร์นะครับก็ปรากฏว่ามีการปลูกฝังทางความคิดนำ นะฮะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์มาต่อมานะครับ สถาบันเขาเรียกว่าสาธิตธรรมศาสตร์ก็ออกแถลงการตอบโต้นะครับในขณะที่อาจารย์นะฝั่ง ของธรรมศาสตร์ก็ออกมาตอบโต้พลเอกประยุทธ์เอาหลักฐานมาจากไหน นะรู้มาจากไหนทำไมมีการปลูกฝังทางความคิดลักษณะเช่นนี้ไม่จริงพลเอกประยุทธ์เอาข้อมูลมาจากไหนตอนนี้ก็มอบให้ กระทรวงศึกษาธิการ นะครับเข้าไปทำการดูแลในเรื่องนี้นะครับเรื่องของหลักสูตรที่มีการปลูกฝังทางความคิดเพื่อให้เปลี่ยนแปลงทางความคิดว่ามีจริงหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้ มันแค่จุดเริ่มต้นนะครับมันจะแตกหักกันจริงๆจังๆเข้าสู่กระบวนการบุกวังอย่างเต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็น3นิ้วไม่ว่าจะเป็นเสื้อแดงนะฮะ ยืนยันฟันธงครับบางคนบอกว่าดูจากดวงเมืองเดือนกรกฎาคมก็เดือนที่จะเกิดเหตุลักษณะดังกล่าวจะเกิดขึ้นและแตกหักอย่างเป็นทางการเนี่ยจะเกิดขึ้นเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปทำไมต้องเกิดเดือนพฤษภาคมถึงแม้ดวงเมือง นะตั้งแต่วันที่7กรกฎาคมเกิดการเปลี่ยนแปลงของดวงเมืองขึ้นมาแต่ timing ของมันที่มันจะได้จริงๆมันจะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเพราะจะเกิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่มีการลงมติถ้ามีการลงมติแล้วไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ก็จะพ้นจากตำแหน่งนั่นหมายความว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการบุกวังการป่วนในสภาผู้แทนราษฎรจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันและ ย่อมมีเป้าหมายหวัง เรื่องของผลประโยชน์ของนักการเมืองและพรรคการเมือง ซึ่งกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังม็อบเหล่านี้เป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองนะครับเด็กและเยาวชนนะฮะเป็นเพียงเครื่องมือตามหลักทฤษฎีที่เรียกว่า Red Guard ของพรรคคอมมิวนิสต์ นะครับ หุ้นส่วนเวลาดูการเมืองต้องดูให้ลึกซึ้งและต้องดูหลักของมันที่เกิดขึ้นเพราะ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของผลประโยชน์นะครับเพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
Berbanggailah yang lahir di negara Thai. Berbanggailah negara Thai kita ada empat bahagian. Berbanggailah kita berlada tanah air di panggilan negara Thai.
บ้านเมืองเฮาหุ่งเฮืองปองอยู่ หมู่เหล่า หมู่เฮาล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นเฮาควรยินดี เปรมปรีดีใจห้องตนว่าไทย แดนดินที่ใหญ่บ่าใจ ทาสเขา ก่อนนี้มีหลักแดนนับว่า กว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบบอกกลัวภัย ฮือความเป็นไทยกับหมู่เฮา แต่เหมือนการเก่าชาติเฮาปื้นหอมชาติไทย
เทือกเขาแม่น้ำลำธารปิงวังยมนานเป็นเจ้าพญาล่องลอยไปตามทาราสุขใจนักหนามีคนเรียกถาม ยิ้มแย้มแจ่มใสใจดี ไอ้หนูมานี่กินข้าวหรือยังมะกรูดมะพร้าวส้มโอฟักแฝงแตงโมชัยโยโหย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพี่ไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทย รวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกูแดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกฉานสานเส้น แม้กันนั้นยังรวมใจช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
ฝรั่งต่างชาติต่างแดนยังบ่ดูถูกดูแคลนในความเป็นไทย อยากให้ฮักสามัคคีกันไว้เกิดบนแผ่นดินไทยละห่วมใจซอยเหลือ เข้าซ้ำน้ำป่าอาหารฝนตกน้ำท่วมละพากันจุนเจือน้ำใจพวกเฮาเหลียเฟียเกิดมาอยู่ทินฐานละบ้านเกิดเมืองนอน
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน Ya ko salamu lamo Tiko warano budaro Bangsa Thai kita di sini tanah air.